ค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอพนมไพรนะคะจังหวัด101เดี๋ยวเราจะไปงานบุญกันนะคะ เดี๋ยวเรารอรถ มานี่มาไกลๆเนี่ยเดี๋ยวพี่มาได้ยิน อันนี้เรารอรถเกี่ยวอีกคันหนึ่งนะคะกำลังมา ตอนนี้เราจอดรอนะคะทุกคนมาแล้วคันหนึ่ง เดี๋ยวรอพี่วุ้นก่อน ไม่แน่ใจพี่วุ้นเห็นเราไหม ไม่มาหรอก ทำไมมันจอดรอ ตอนแรกก็ว่าเอาตู้แอร์มาแต่แม่พี่วุ้น โอ้เป็นตู้แอร์นะคันนี้ สวยสวย รถเรา S700 เรากับ S700 เขาเทียบกันไม่ได้เลย เดี๋ยวรอพี่วุ้นก่อนน่าจะติดไฟแดงนะพี่วุ้น ยางอย่างใหญ่เลยอะ เออ เขาเปลี่ยนยางใหญ่ส่วนเรายางเล็กอยู่นะทุกคน ส่งตรงมาจากอู่พี่บอลเอ้าทำไมหางตกข้างหนึ่งอะ บอกน้องหน่อย เดินไปบอกน้องหน่อย โอ้เป็นตู้แอร์นะคะ เออ หางเขาระบบไฮดรอลิกทั้งสองข้างไง ส่วนเราก็คือระบบมือ เหมือนเราไปแล้วไป พี่อุ่นกับพี่ตีไปแล้ว อีกสักพักเราก็จะออกเดินทางกันนะคะทุกคน ของเขายางใหญ่ส่วนของเรายางเล็ก F700 เรา อันนี้ก็ออกเดินทางถึงยโสแล้วนะคะ 9:30 อีก กับอีกระยะทางแบบ10 เอ้ย30 โลนะคะ รถบัสพ้นปะ เรามากันสองคัน แล้วก็มีพี่วุ้นพี่ตี อยู่ข้างหลัง คิดว่าน่าจะถึงหน้างานประมาณ 10:30อะ ตอนนี้รถติดมากเส้นนี้ ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย อ้าวเสียตีแซงแล้วจ้า
โอ้เพิ่นได้ลั่งบักไงเลยว่ะ
ได้โดดแล้ว
บ่
ตั้งแต่ซื้อพร้อมหลังรถหนุน
มีน้ำแข็งบ่นั่นเอาน้ำที่หน้ารถเข้าไปแซ่ไว้ได้ไหมยัง
เราเป็นรางกุญแจก็
เออ ไม่มีน้ำถังน้ำแข็งเล็กแกนะ ไอ้ถังประสบการณ์ได้เยอะนะ
แต่ดีหน่อยนะมีพี่วุฒิพี่ตี มอไซค์ อ้าว พี่ตี
อันแม่อีกอันจะแม่นก็ที่เป็น
พี่วุ้นพี่วุฒิออกมายัง
จังไหน
พี่วุฒิออกมายัง
กินเขากินน้ำไป
เออ มาเจอกัน โดยแม่ยังไม่กินเลย
กินซีนบ่กินเป็นบ่ซีนนะ
กินไม่เป็นกินเป็นแต่เนื้องัว
อ๋อนึกว่าขายวัวเป็นอย่างเดียว กินเป็นด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ อันนั้นแบบดิ่งตรงมาจากอยุธยาเลย
นี่นะ
ใช่ อันนี้มาจากมหาสารคาม
แล้วเสี่ยบอลมา ตามมาบ่
ใช่ อันนี้ส่งลูกค้าสารคาม อันนี้พี่บอลบอกว่าเดี๋ยวโชว์งานยโสเสร็จส่งลูกค้าเลย
อ๋อคือสองคันนี้มีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของแล้วค่ะ
คันนี้อยู่สารคาม
ใช่
คันนู้นอ่ะ
คันนั้นไม่รู้เหมือนกัน ส่วนอีกคันหนึ่งจอดอยู่พระธาตุนาดูนก็สารคาม
อ๋อแกมากันสามคัน
ใช่
มีรถติดดินมาด้วยไหม
ไม่มี เอ้ยมี แต่เป็นของสมบุญ
ในบูธของไปรุ่นพารานี่นะ
มี ในบูธพันล้านไม่มี
อ๋อ
จะมีเป็นของบูธอื่น
แล้วแต่รถที่เอามา
ใช่ หิวข้าวมาก
นะ
แต่เขาเคลื่อนขบวนแล้วไม่ใช่เหรอ เอา
เห็นออกมารวมตัวกันอยู่ปากทางเนี่ยเหรอ
อ้าว
เขาแจ้งไหม
นึกว่าไม่ใช่เขาเคลื่อนแล้วเหรอ เห็นพี่เอาไลฟ์สด
อย่างหน้า
เดี๋ยวเราจะออกเดินทาง เอาของไปให้แกหน่อยปะ
จะไปเข้าห้องน้ำก่อนมันจะปวดท้อง
อ๋อ อันนี้เราก็เกือบจะถึงงานแล้วนะคะทุกคนอีกประมาณ7 กิโล 10:30แล้ว ดีนะวันนี้ลม
เออ
รถ ดีที่วันนี้มีลมหน่อย บ่ตำต้นยูคาบ่เฮา พ่อ
ชื่อนี้มันมีแต่รถค่า
บ่หวิดกัน ทางน้อยโพด ทางน้อยบ่พอติดต้นยูคาอีก
เป็นรถค่า
นี่เราก็กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้กินข้าวไปลงไปถ่ายคลิปตากแดดนี้เป็นลมแน่นอนเลย แต่โชคดีวันนี้ลมแรงหน่อย อากาศน่าจะไม่ร้อนเท่าไหร่ เสี่ยตีนำทางมาจนถึงหน้างานแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาเคลื่อนขบวนกันหรือยังนะคะทุกคนเพราะว่าเรามาถึงสายรถหนักนะคะทุกคนกว่าจะมาถึงใช้เวลาการเดินทางเนี่ย2 ชั่วโมงเต็มแล้วนะเนี่ย ยังไม่ถึงหน้างาน จากบ้านนุ่นมามันแค่ประมาณ80 โล